สวัสดีครับทุกคนผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม Coatl ก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นเกมตั้งแต่ปี 2020 นะ โดยนักออกแบบนะครับ ชาวฝรั่งเศสนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เป็นเกมที่เกี่ยวกับ นี่ครับแอสเท็กนะ มันจะมีความเป็นแบบมายัน แล้วก็เราต้องทำไอต่อไอตัวมังกรที่เรียกว่า Coatl เนี่ยแหละครับ เพื่อบูชาเทพเจ้านะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันได้เลยครับ โอเคสำหรับเกม Coatl นะครับ วิธีการเล่นเนี่ย เรามาดูที่การ set up ก่อนดีกว่า ก็คือเกมนี้เนี่ยเขาจะให้เราเป็นเหมือนกับ ชาวบ้านที่แอสเท็กนะครับ เป็นชาวบ้าน แล้วเราก็จะต้องมาต่อ เป็นเหมือนกับ งูมังกรเอาไว้บูชายันเทพเจ้าประมาณนั้น แล้วก็ใครต่อได้ยาวสุดสวยสุดก็จะได้คะแนนเยอะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้น้องมิ้นมาช่วยสอนนะ เพราะว่าลองเล่นกันมาแล้ว อันดับแรกถ้าเล่น 2 คนนะครับ ก็เลือกบอร์ดเอา บอร์ดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 สีใช่ไหมเนี่ยขอสีให้ดูหน่อย เนี่ย จะมีเหลือง เขียว แดง น้ำเงินนะครับ เอาสีอะไรก็ได้ ค่าเท่ากัน 2 ฝั่งก็ เหมือนกันป่าวะ เหมือนกันเปรียบเลย ไอกระดานเนี่ยมันหมายความว่าเราจะถือชิ้นส่วนได้แค่ 8 ชิ้นนะครับ maximum มากสุด แล้วก็เริ่มต้นมาเราจะจั่วการ์ดวัดนะครับ ให้คนละ1ใบเอามาถือไว้ การ์ดวัดที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต่อมังกรเสร็จเนี่ย ถ้ามันตรงตามเงื่อนไขการ์ดวัดก็สามารถใช้ได้เลย ส่วนการ์ดตรงกลางเนี่ย ถ้าเกิดเราต่อแล้วเราใช้ได้เราก็หยิบจากตรงกลางได้เหมือนกัน แต่ตรงกลางอ่ะมันจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าบางทีเพื่อนจะแย่งไปได้ เพราะฉะนั้น เราจะมีโทเค็นพิเศษ 3 อันนะครับเดี๋ยวผมพูดถึงโทเค็นเลยก็ได้ โทเค็นพิเศษอันนึงเนี่ย อันเนี้ยสามารถใช้เป็น action ได้ ก็คือเมื่อเราใช้ไปปุ๊บเราสามารถเอาการ์ดวัดมาไว้ที่ตัวได้นะครับ แล้วก็ เริ่มการ set up นะ เราวางชิ้นส่วนก่อน หัว 2 หาง 2 แล้วก็วางตัวเป็นคู่ๆนะครับ รอบๆเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์วางให้เราวางอยู่แล้ว แล้วก็สุ่มหยิบไปเลยเป็นคู่เป็นคู่ ช่วยหยิบตัววางหน่อย ซึ่งสีแม่งไม่กระจายเลย เพราะว่าเราเพิ่งใส่เข้าไป ยังไม่ได้เขย่า โอเค เริ่มต้นมามันจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ไอ้การ์ดเนี่ย เป็นการ์ดโบนัสนะครับ การ์ดเหมือนกับเป็นการ์ดรูปเทพเจ้าพวกเนี้ย ถ้าเกิดว่า ผมเริ่มก่อน อันนี้คือ first player token นะ สมมุติผมเริ่มก่อนนะ ผมจะได้จั่วมา 3 ใบ นะครับ ส่วนมิ้นจะได้จั่ว 4 ใบ แล้วก็เลือก 1 สำหรับ ถ้าเล่น 4 5 6 คนก็จะจั่วตามจำนวนนี้นะครับ ก็คนที่เริ่มหลังเนี่ยก็จะได้จั่วการ์ดเยอะ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้อง discard มาให้เหลือ 3 ใบอยู่ดี อันนี้มีกี่ใบ 4 ใบก็อยู่ก็เปิดมาดูว่าเอาจะเอาไหน อันนี้ปกติเวลาเล่นต้องเปลี่ยนเป็นความลับนะครับ การ์ดวัดแล้วก็การ์ดไอเนี้ยเป็นความลับนะ แต่ว่าเวลาผมเล่นปกติผมก็เปิดโชว์ไปเลย ต้องเลือกเอาออก 1 อัน เอาทิ้งไป 1 อัน เราไม่เล่น ทีนี้ เราก็จะเริ่มเล่นเลยครับ คือเกมเนี้ยเป้าหมายมันคือง่ายมาก เราแค่ต่อตัวมังกรให้ครบ 3 ตัวนะครับ ซึ่งตาผมเนี่ยผมจะสามารถเลือกทำได้ทั้งหมด 3 อย่างนะครับ อันดับแรกคือการหยิบชิ้นส่วน การหยิบชิ้นส่วนเนี่ยถ้าจะหยิบหัวหรือว่าหยิบหางเนี่ยสามารถหยิบได้แค่ชิ้นเดียวแล้วจบเลย อย่างเช่นถ้าผมหยิบหัวสีน้ำเงิน จบเลย แล้วก็ตามินต่อ
หยิบตัว
เวลามินหยิบตัวเนี่ยก็จะหยิบได้2ตัวนะครับ เพราะว่าล็อกหนึ่งมี2อัน แล้วก็จบเลยเหมือนกัน ตาต่อไปตาผม ผมจะเลือกหยิบต่อก็ได้สมมติผมหยิบตัวแล้วกัน หยิบ2ตัวนี้ หยิบมา แล้วก็ตามินต่อ
หยิบตัวเขียวดำ
ประมาณนี้ อันนี้คือ action แรกนะครับ คือการหยิบชิ้นส่วน action ที่2คือการประกอบชิ้นส่วนนะครับ ก็คือ ผมก็สามารถเอาหัวมาวาง แล้วก็เอาตัวมาวางต่อได้ อันเนี้ยคือ action ที่2ที่เรียกว่าการ ประกอบนะครับ ส่วน action ที่3นะสมมติ อันนี้ action ที่2จบแล้วนะ อธิบายไป action ที่3ก็คือการหยิบพวกการ์ดพวกเนี้ย การ์ดเทพนะครับ ซึ่งการ์ดเทพเนี่ยเราจะถือไว้บนมือมากสุด5ใบนะครับ ไม่นับการ์ดวัดนะ เราจะถือได้มากสุด5ใบ โดยที่ เราจะหยิบเพิ่มจากตรงกลางนะครับ ทีละ1ใบ2ใบก็ได้ หรือว่าจะหยิบจากตรงนี้ก็ได้ สมมุติว่าผมคิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวผมอยากจะเล่นสายสีเขียวแล้วกัน ผมก็จะหยิบอันนี้มา1ใบ แล้วก็สีนี้ด้วยแล้วกัน หยิบมา1ใบ ก็ครบเป็น5ใบละ อันนี้ก็คือจบตาผมแล้วนะครับ ก็คือเลือกหยิบการ์ด ต่อไปก็เป็นตามิ้นต่อ ก็เขาก็ต้องเลือกว่าจะหยิบชิ้นส่วน จะเอาชิ้นส่วนที่มีไปประกอบเป็นตัว หรือว่าจะหยิบการ์ดเทพเพิ่มนะครับสมมติมิน
หยิบหัวค่ะ
ประมาณนี้ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่หัวมันหมด เราจะต้องหยิบหัวใหม่2อัน แต่เราจะเติมแค่หัวนะ เหลือเมื่อไหร่ก็ตามที่หางหมดก็จะต้องเติมหาง หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวหมดรอบๆเนี่ยเราก็จะเติมตัวเข้าไป นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการ refill ทีนี้สมมุติว่าเราเล่นไปจนเราต่อได้ละสักตัวหนึ่งสมมุติ ผมหยิบมา มีตัวนี้ ตัวนี้ มันจะตรงสักเงื่อนไขไหมเนี่ย ต่อมามั่วๆ โอเค เขียว เขียวไว้สักตัว แล้วก็ เติมหางเลย หางดำมา เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมต่อเสร็จใช่ไหมครับ ขั้นตอนสมมติว่า action การต่อผมต่อไอหางเนี่ยต่อปุ๊บแสดงว่าตัวเนี่ยผมต่อเสร็จแล้ว ผมจะต้องเลือกหยิบการ์ดพวกเนี้ยครับไปวางคู่ๆกัน ว่าตัวเนี้ยจะได้คะแนนจากโบนัสกี่คะแนน เพราะว่าการที่เราต่อมังกรเสร็จ1ตัว แล้วโบนัสแม่งไม่ตรงสักอันเลยอ่ะจะถือว่าต่อไม่สำเร็จนะเขาห้ามต่อนะครับ อย่างน้อยต้องมีโบนัส1ใบที่ต่อสำเร็จก็คืออย่างตัวเนี้ยผมต่อเสร็จคือได้โบนัสตัวนี้ แน่ๆ เพราะว่ามันมีสีเขียว3ท่อน อย่างน้อย3ท่อนในตัวนะครับ ก็ได้โบนัสตัวนี้แน่ๆแล้ว แล้วก็ แค่นี้ปะ แค่นี้แค่1ใบ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้สักอย่างเลย ก็ถือว่าตัวแรกผมจบแล้ว อย่างเงี้ย ต่อไปผมก็จะเริ่มหยิบชิ้นส่วนได้นะครับ แล้วก็มาประกอบตัวที่ 2 ได้ หรือว่าตัวที่ 3 ก็ได้ เราจะเล่นมากสุดแค่ 3 ตัวนะครับ ซึ่งเงื่อนไขการเริ่มตัวใหม่เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าตัวเก่ายังไม่เสร็จ 2 ตัวห้ามทำตัวที่ 3 แปลว่าถ้าตัว 1 ยังไม่เสร็จเนี่ยคุณค้างไว้อะคุณยังค้างตัว 2 ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปเริ่มตัว 3 เมื่อไหร่ อย่างน้อยต้องทำให้สำเร็จ 1 ตัวประมาณนี้ แล้วก็ บางเคสอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่า ผมต่อสมมุติผมว่าไม่เอาเป็นหางดำ เอาเป็นสีอะไรดี สมมติหางเป็นหางแดงแทนแล้วกัน สมมติผมไอตัวเนี้ยมันต่อเป็นหางแดงนะ เท่ากับว่าอันเนี้ยมันได้คะแนนจากใบนี้ใช่ไหมครับ แล้ววัดเนี่ยก็จะได้เหมือนกัน เพราะวัดเขาบอกว่า ถ้าเกิดตัวเนี้ยไม่มีสีดำเลย เท่ากับว่าตัวเนี้ยจะได้เงื่อนไขตามการ์ดวัดด้วย แล้วก็ ถ้าน้ำเงินกับแดงเท่ากันอีก เท่ากับว่าจะได้คะแนนเพิ่มอีกนะครับอ๋อพอดีเลยนี่หว่านี่แดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่าตัวเนี้ยจะได้กี่คะแนนถ้าตอนจบเกม ตัวนี้จะได้เป็น กี่คะแนนวะ
หก
อันนี้มี1คู่ใช่ไหม
หนึ่งคู่สามคะแนนอันนี้ก็ได้
3 คะแนน อันนี้ได้7เลย
เจ็ด
ก็เป็น3บวก7เป็น10 เพราะว่าเงื่อนไขแรกคือไม่มีดำ
อืม
ทำสำเร็จ เงื่อนไข2คือน้ำเงินกับแดงเท่ากันก็ทำสำเร็จ
อืม
ก็ตัวนี้เห็นไหมต่อเร็วมากเลยนะ ต่อแค่5ชิ้นเองได้ตั้ง10คะแนนแล้วนะครับ
ก็ได้อันนี้ด้วยไหม
อันนี้เหรอ อันนี้ก็ได้ เอ้ย อันนี้มันต้องสีแดงต้องอย่างน้อย3ชิ้น
อืม
แต่ว่านี่ยังไม่ถึง อาจจะต้องต่อให้ยาวกว่านี้หน่อย โอเค ซึ่งถ้าคุณต่อเสร็จแล้วคุณก็คว่ำไว้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนจบเนี่ย ตอนที่ต่อครบ3ตัวค่อยมานับคะแนน ทีเดียว โอเค แล้วก็เงื่อนไขการต่อมังกรอีกข้อหนึ่งนะครับ คือ มังกรเนี่ย มันต้องมีชิ้นตัวอย่างน้อย1ตัวนะครับ เดี๋ยวขอเช็คเพื่อความมั่นใจ น่าจะใช่นะ ก็คือ <laughs> มาถึงคุณไปต่อหัวกับหางเลยไม่ได้นี่เขาบอกว่า เขาบอกว่าตัวอย่างน้อยต้องมี1ชิ้นนะครับ ก็เป็นแบบมังกรแคะ แต่ว่าถ้าเกิดมาถึงคุณไปต่อหัวเสร็จแล้วคุณเอาหางไปเสียบเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ <laughs> คือจะรีบจบมาก อย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครต่อมังกรครบ3ตัว หรือว่า ไอชิ้นส่วนตัวเนี่ยมีคนหยิบไปจนหมดทั้งถุงแล้วนะครับ แล้วก็เติมบนกระดานเนี่ย แล้วบนกระดานเนี่ยหยิบจนตัวหมดแล้วนะครับ รอบนั้นก็จะเป็นรอบสุดท้าย ทีนี้การนับรอบสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนเป็น first player จบก่อนนะครับ คนต่อไปอ่ะ คนที่ต่อหลังจาก first player จะได้เล่นอีก2ครั้ง นะครับ อย่างเงี้ยถ้าเราเล่น2คนใช่ไหม ถ้าเกิดผมต่อครบ3ตัวก่อน มิ้นจะได้เล่นอีก2 action แล้วก็จบเกมเลย หรือถ้าเกิดว่ามิ้น จบก่อน ผมจะได้เล่นอีกแค่1 action นั่นแปลว่าถ้ามิ้นจบก่อนแล้วผมไม่ได้หยิบหางมาไว้อ่ะ ผมก็จะเจ๊งเลย เพราะว่า ผมเหลือแค่1 action ใช่ไหม ผมก็ต้องหยิบหาง1 action แล้วผมก็ไม่มี action ที่เหลือมาต่อให้จบแล้ว แสดงว่าเวลาคุณเล่นคุณก็ต้อง ระวังเพื่อนไปด้วยว่าเขาหยิบหางหรือยังตัวที่3 ถ้าเขาต่อเสร็จเมื่อไหร่เขาจะบังคับให้เราจบด้วยนะครับ ก็อธิบายเพิ่มนิดนึง ถ้าเกิดว่าเล่น4คนแล้วกัน ถ้าคนที่ 2 เป็นคนต่อตัวที่ 3สำเร็จก่อน แสดงว่าคนที่ 3 กับคนที่ 4เนี่ยจะได้เล่นคนละ2 action พอมันวนกลับมาเหลือคนที่1เนี่ยจะเล่นอีกแค่ action เดียวนะครับ อันนี้ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปอ่านใน rulebook นะครับ มันมีเขียนอยู่แล้ว แล้วก็ เวลาต่อเสร็จทั้งหมดใช่ไหมไอตัวเนี่ยเวลาต่อเสร็จทั้งหมดปุ๊บ เราก็จะพลิกด้าน ด้านนี้นะครับ แล้วเราก็หยิบ body part ที่มันตรงกับสีเราอะ มาสักหนึ่งอันแล้วก็มาวางไว้ แล้วเราก็จะค่อยๆนับมังกรทีละตัวนะครับ ว่าเราได้กี่คะแนนแล้วก็เดินคะแนนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าคะแนนเราเยอะจัดเกิน 50 เนี่ยเราก็เอาโทเค็นด้านนี้ด้านที่เป็น 50 มาไว้ที่เรานะครับ แล้วก็บวกไปต่อว่า 51 52 บวกไปต่อนะ บวกกับ 50 ที่เรามี โอเค แล้วก็โหมด Advanced เนี่ยเขาจะให้โทเค็นเรามา 3 อันนะครับ โทเค็นเนี่ยจะใช้ได้เมื่อถึงรอบเรานะครับ ใช้แทน action ปกติ อย่างเช่น action ปกติเนี่ยคือการหยิบชิ้นส่วนมังกรใช่ไหม เราสามารถใช้ action นี้ได้ครับ ก็คือเอาโทเค็นเนี่ยทิ้งไป เราสามารถหยิบ หัว 1 อัน หรือหาง 1 อัน หรือตัว 2 อันจากถุงนะครับ สีอะไรก็ได้ที่เราอยากได้ หยิบได้ตามนั้นเลย แล้วพอหยิบเสร็จปุ๊บเราก็เติมช่องว่างที่เหลือให้เพื่อนด้วยนะครับ อันนี้การ์ดวัดผมบอกไปแล้ว ก็คือหยิบการ์ดวัดตรงกลางเนี่ยมาไว้ที่ตัว เหมือนกับเป็นการจองการ์ดวัดนะครับ ได้เหมือนกัน และอันสุดท้ายคือการหยิบการ์ดเทพ ก็คือการหยิบการ์ดเทพเนี่ยคือการสลับที่นะครับ คือ อันดับแรกเราไอ้6ใบที่เปิดอยู่ที่ตลาดเนี่ยสามารถสับเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็ได้ แล้วก็เราสามารถเอาหยิบกี่ใบก็ได้ครับมาเพิ่มให้เราครบ5ใบ หรือว่าจะสลับที่กับที่เรามีก็ได้แบบเปลี่ยนมือประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็น โทเค็นพิเศษอีก 3 อันนะครับ Coatl ก็จะเล่นประมาณนี้นะ หลักๆก็คือต่อมังกรให้ยาวๆนะครับ ต่อให้ครบ 3 ตัว คือจะยาวจะสั้นก็ได้แล้วแต่เทคนิคของคุณนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้คะแนนเยอะๆ คุณก็หยิบไอ้การ์ดพวกนี้ให้มันเยอะๆ คือมันได้ maximum มากสุด 5 ใบใช่ไหม อาจจะตัวเดียวใช้เทพ 5 ใบเลยก็ได้ แต่ว่า อีกข้อหนึ่งก็คือเทพเนี่ยห้ามซ้ำกันนะครับ คือเทพแบบไอ้ตัวเนี้ย เทพตัวเนี้ยกับเทพตัวเนี้ยเป็นสีเดียวกัน แต่ว่ามันไม่ซ้ำกัน เพราะว่าเงื่อนไขคนละแบบ แต่มันจะมีบางใบ เช่น สมมติใบเนี้ย แล้วผมมีอีกใบหนึ่งที่เป็นดำๆเหลืองๆเหมือนกันอย่างเงี้ย แล้วผมใช้2ใบเพื่อมังกรตัวเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องแยกเป็นคนละตัว ก็วิธีการเล่นคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ เกมนี้ยังไม่มีคลิปคนไทยสอนเล่นเลยนะครับ เมื่อกี้สอนเรื่องวัดไปยัง น่าสอนเลยแล้วนะ ต้องทำให้ครบ2เงื่อนไขถึงจะได้ ถ้าทำเงื่อนไขเดียวได้ คะแนนด้านบน ถ้าทำ2เงื่อนไขได้2คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของการเล่นเกมนี้นะ ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมสอนไปแบบคร่าวๆ แต่ผมแนะนำว่าให้ไปดูคลิปที่ผมเล่นให้ดูนะครับ ผมเล่นกับน้องมินให้ดูแล้วนะ ก็ดูคลิปนั้นคือกระจ่างแน่นอนนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊กบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊กบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ